โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ก็มีความภาคภูมิใจจะนำเสนอ อ่า อันนี้ถือเป็นผลงานยานแม่ <laughs> FORZA สามห้าศูนย์ คันงาม สีน้ำเงินคันนี้ของพี่บอมนะครับ พี่บอมคนดังของเรานั่นเอง สวัสดีครับพี่บอมครับ สวัสดีครับ โอเค วันนี้พี่บอมเลือกจัดอะไรไปบ้างเอ่ย มีนี่นะ เอานี่เขาเรียกกระเป๋า อ่า เป็นกระเป๋าหน้าสกูตเตอร์ นี่นะครับผมเป็น อ่า กระเป๋าหน้าสกูตเตอร์ของ SHAD แท้ๆเลยนะ รหัสตัวนี้ก็เป็น อ่า รหัส เอส ซี สองศูนย์ ครับเพื่อนครับ นี่ฮะ ลงตัวแล้วก็ อ่า เรียกว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยเหมาะมากๆกับตัว FORZA สามห้าศูนย์ ครับผม แล้วก็ชุดใหญ่ชุดหนึ่งที่วันนี้จัดไปก็คือชุด ชุดกล่องข้างนะพี่ อ่า ชุดกล่องข้างชุดนี้เป็น SHAD เอช เอส ยี่สิบสาม นี่ครับ เปิดแบบนี้ครับ นี่ นี่เปิดให้ดูเลยนะครับ เปิดแบบนี้เป็น เป็นกล่องเปิดบนแบบนี้เลยนะครับผม SHAD เอช เอส ยี่สิบสาม ความจุจะประมาณนี้ จุ ยี่สิบสาม ลิตรเปิดบนแบบนี้ครับเพื่อนครับ ทีนี้มันถอดออกจากตัวตัว rack ตัวรถยากไหมครับพี่บอม อ่า
ที่การถอดก็ง่าย
อันนี้เรา train กันมาแล้วนะฮะ ปั๊บ ดึงขึ้นถอยหลังเรียบร้อยนี่ฮะ ใช้กุญแจปลดออกจากตัวรถแบบนี้ได้เลย ตอนใส่ก็คือใส่ตรงสลักตัวนี้ก่อน ถูกไหมฮะ ใส่ใส่เดือยตรงนี้ก่อน เสร็จปั๊บ นะครับ อ่า ตัวนี้ชิดนิดนึง นั่นแหละฮะ ตัวนี้เราสไลด์ อ่า เรียบร้อย นี่ครับ
ๆแรกๆก็ยังไม่ค่อยชิน
แล้วก็ แรกๆยังไม่ชิน แล้วก็ล็อกฝาได้เลย นี่นะครับ อ่า ลงตัวมากๆสำหรับชุดนี้นะครับ ก็วันนี้มีเพิ่มเติมจากชุดกล่องท้ายที่ติดตั้งกับเราไปวันนี้เรามีงานสร้างนำเสนอเพิ่มเติมด้วยก็คือว่าคันนี้เนี่ย request มาเป็นกรณีพิเศษนะครับ ที่จะขอติดตั้งชุดนี้เป็นชุดกล่องอะไรครับพี่ กล่องไซเรนนะฮะกล่องไซเรนอันนี้ลูกค้านำมาเองนะครับ แต่ว่าเราสามารถทำอะแดปเตอร์เพื่อที่ยึดกับกล่องไซเรนให้ได้มาตรฐานแบบนี้เลยอ่าอยู่ใต้อยู่ใต้ถาดใต้ rack แบบนี้เลยครับเพื่อนครับ แล้วก็มีเสาวิทยุนะครับ รวมไปถึงตัว crash bar เนี่ยลูกค้าติดมาเองนะครับ ก็ทรงนี้เนี่ยเป็นทรงที่ยอดนิยมเลยนะครับ แล้วก็วันนี้มาเสริมเพิ่มเติมก็คือใส่เป็นชุด spacer เราเรียกว่า spacer นะครับ เพื่อที่จะยึดปากแตรอ่าปากแตรนี้เป็นแตรรถนำขบวนนั่นเองนะครับ ก็รถคันนี้จะเอาไว้นำขบวนนี่ครับ แล้วก็มีที่ติดวอลวอกกี้ทอกกี้นะครับวิทยุสารตัวนี้เป็นเหล็กหนาไม่สั่นไม่กรอนนะครับพ่นสีอย่างดีนั่นเองโอ้แล้วก็มีอุปกรณ์สื่อสารอีกหลายชิ้นหลายอย่างเลยทีเดียวจะเดี๋ยวจะไล่เรียงแล้วก็ list รายการไว้ให้นะครับ ว่าคันนี้จัดอะไรไปได้บ้างนะครับ ยานแม่คันนี้สนนราคาแต่ละชิ้นเดี๋ยวจะใส่ไปให้แต่ละชิ้นเลยนี่ครับผมก็ถือว่าลงตัวนะครับสำหรับ FORZA สามห้าศูนย์ กับกล่องบนเป็น SHAD เอช เอส สี่สิบแปด แล้วก็ชุดกล่องข้างเป็น SHAD เอช เอส ยี่สิบสาม อ่าพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งแนว touring เต็มสูบเอาไว้นำขบวนคันนี้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับพี่บอมครับอ่ามีอะไรมาแนะนำแล้วก็ขอบคุณมากที่อุดหนุนสินค้าเราตลอดเวลาครับผมขอบคุณครับมีอะไรเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ